แล้วครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา เชื่อมแท่งกราวด์นะครับด้วย One Time นะครับ นี่เลือกใช้ ผลิตภัณฑ์ของ Kumwell นะครับ ขนาด 25 มิลลิเมตรนะครับ อัน นี้ ก่อนจะเชื่อมก็ ผมไล่ความชื้นแล้วนะครับเอาแก๊สเป่าไปแล้วร้อนไม่เย็นครับผมก็เลยลองมาใส่ดูนะครับ มีลูกยางมาด้วยนะครับ เคยใช้ แคมหัวใจแล้วมัน อันนี้คือรอของครับสั่งอยู่ยังไม่ได้นะครับ ก็เลยใช้อันนี้มันเป็นตัวเก่าอยู่หลังบ้านก็มาใช้บางพางไปก่อน พอดี สั่งมาแล้ว200 กว่าบาทนะครับ นี่ก็ลอง ใช้ไปสักพักแล้วแหละครับ นี่นะครับ ตัวกระเบื้องนะครับ มันก็จะมีแผ่น ประสานนะครับ นี่เป็นตัวจุด นี่เป็นดินปืนนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้ตัวนี้มันเย็นก่อนแล้วเดี๋ยวจะเชื่อม นี่อันนี้ขาดไม่ได้นะครับดินเหนียวนะครับ เอาไว้ยาตรงใต้กระเบื้องนะครับกันน้ำหลอมละลายมันไหลออกนะครับ เดี๋ยวก็จะมาแผ่นยางใส่นะครับนี่แผ่นยางมันหลุด นะครับจะมีแผ่นยางนะครับ แผ่นยางอยู่ท่านี้ครับเดี๋ยวผมก็จะเอา ดินเหนียว กันไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหลทิ้งนะครับตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยว ไงเดี๋ยวรอให้แท่งนี้มันเย็นทั้งหน่อยก่อน ยังร้อนอยู่นะครับเดี๋ยวเทผงลงไปแล้วเดี๋ยวฟึบนะครับ เดี๋ยวรออีกสัก15 นาที20 นาทีนะครับ ผมก็จะใช้เกียร์เป่าไปแล้ว เดี๋ยวไง เดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนอีกสักหน่อย นี่ยังไม่เย็นครับ ยังร้อนอยู่ อันนี้เย็นละสายทองแดงเย็นแล้วอันนี้เห็นไหมครับพอใช้ไปแล้วอันนี้คือ ใช้แคมหัวใจรัดนะครับ ก็เลย เป็นตะกันแล้วครับเห็นไหมเป็นตะกันเขียวแล้ว น้ำมันเข้านะครับฝนตก นะครับอันนี้คือ เราดินเหนียว อุดตูดมันไว้แล้วนะครับทั้ง ข้างล่างก็ข้างนะครับ กันน้ำหลอมไหลออกนะครับ เทผงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทผงนะครับ อันนี้ครับก่อน เราจะเทนะครับ ตรวจดีแล้วนะครับก็ใช้ได้อยู่นะครับ อยู่หัวเสาเรียกว่ากด ช่องว่างข้างๆนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาแผ่นนี้ใส่นะครับ แผ่นนี้ใส่นะครับ ครับแผ่นล้อมใส่แล้วครับ ตัว Kumwell ตัวนี้นะครับ ผงสตาร์ทมันจะอยู่ ล่างสุดนะครับ มันจะไม่อยู่บนฝานะครับ นะครับฝาจะไม่มีนะครับ ครับ เทเลยนะครับ นะครับผงสตาร์ทเขาจะอยู่ข้างล่างนะครับของยี่ห้อ Kumwell นะครับ เห็นไหมครับ มันมืดกว่าไม่เห็นป่ะ อันนี้นะครับ ผงสตาร์ทเขาเดี๋ยวผมจะเหลือไปใส่ตรงฝาสักหน่อยนะครับง่ายในการจุดนะครับ อันนี้นะครับ ฝาเขานะครับ เดี๋ยวผมจะโรยใส่ฝาสักหน่อยนะครับ ของยี่ห้ออื่นเขาจะอยู่ที่ ฝานะครับ แต่ของ Kumwell เขาจะอยู่ที่ก้นกระป๋อนะครับ ถ่ายมือเดียวนะครับ เดี๋ยวเขียวให้หมดนะครับ นี่ของยี่ห้อ Kumwell แต่ไม่รู้ว่า เดี๋ยว ไม่รู้ว่าเท ไม่รู้ว่าอันนี้พอดินมันไม่ได้เหนียวมากนะครับมันเป็นดินอยู่ข้างบ้าน ผมจะลองจุดดูนะครับกลัวมันไหลทิ้งลงล่าง เคยเชื่อมไปแล้วรอบนึงแต่มันไหลออก อันนี้น่าจะติดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอานี้ทับไว้ครับกัน โอ้ไม่ได้เดี๋ยวกระเปาะดูนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะลองจุดดูแล้วผมใช้แก๊สจุดนะครับ นี่ใช้แก๊สจุด ของ Kumwell จะไม่บึบแรงนะครับไม่เหมือนอันอื่นนะครับ ผมใช้แก๊สตัวนี้นะครับจุดเลยครับ ไม่แน่ใจครับว่า Kumwell เขาจะบึบแรงไหมนะครับ นี่คือ Kumwell นะครับ ลักษณะของเขานะครับ จะไม่บึบแรงเหมือนยี่ห้ออื่นในท้องตลาดที่ผมเคยใช้นะครับ ของยี่ห้ออื่นนี่น่ากลัวนะครับ โอเคก็ ข้างล่างผมอุดไว้ข้างๆได้อยู่นะครับ ตอนนี้มันกำลัง ความลายเดี๋ยวปล่อยให้เขาเย็นเองครับ ก็น่าจะประมาณสัก20 นาทีนั่นแหละอันนี้เราก็ปล่อยไปก่อนนะครับไม่ต้องไปเร่งอะไรนะครับ สายไฟก็เปื่อยแล้วแต่ถ้าใครมีดินเยอะๆตรงนี้ใส่เยอะก็ดีครับ ดีผมใส่ไม่หมดไม่อยากขยับมากนะครับข้างล่างมันดินไม่เหนียว นี่ใครมีตรงนี้ใส่เยอะเลยครับสายจะได้ไม่เปื่อยเยอะครับ มันร้อนนะครับตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาเปื่อยนะครับ สายมันจะเปื่อยหน่อยนะครับ แต่หลุมกาว ผมไม่ได้ใช้ของ Kumwell นะ ของ ยี่ห้ออะไรไม่รู้สั่งมาอันนี้700 กว่าบาทนะครับ ยี่ห้อเซฟโก้นะครับ นี่ครับยี่ห้อเซฟโก้นะครับแต่ของ Kumwell เขาก็ น่าจะหลายพันบาทนะครับหลุมนึงครับ เดี๋ยวจะปล่อยให้เขาเย็นแล้ว ให้มันเย็นก่อนนะครับเย็นโดยธรรมชาติไม่ต้องไปเร่งเดี๋ยวจะมาดูความเรียบร้อยอีกทีนะครับอันนี้ก็ปล่อยเข้าไปก่อน หลังจาก มันเริ่มเย็นแล้วครับก็ มาแกะดูความเรียบร้อยนะครับ จะดูนะครับ แกะดูความเรียบร้อยนะครับเดิมมันเป็นตัวนี้ นะครับเดิมมันเป็นตัวนี้ ที่บ้านเพิ่งทำไฟเสร็จใหม่นะครับ นี่ครับเพิ่งทำเสร็จใหม่นะครับก็เลย ต่อ กาวนะครับเดิมมันอันนี้กาวมันเป็นกาวของผมมี ทำน้ำอุ่นอย่างเดียวเนื่องจากไฟที่บ้านเป็นระบบเก่านะครับไม่มีกาวนะครับ นี่ผมซื้อมาตอกทำน้ำอุ่นเมื่อประมาณ4 ปีแล้วนะครับสภาพนะครับน็อต สนิมขึ้นหมดนะครับเป็นแคมหัวใจครับ70 กว่าบาทนะครับถ้าจำไม่ผิด อันนี้ ก็เลยเอามาใช้ก่อน มาขันหลุมนี่ก่อนนะครับเพราะว่าใช้ไปพลางๆก่อน เลย มีสั่งมาใหม่แล้ว สั่ง Kumwell มานะครับ เดี๋ยว จะมาลองแกะนะครับลองตรวจสอบความเรียบร้อย แกะกระเบื้องนะครับเริ่มเย็นแล้วครับ นี่สำคัญอย่าลืมนะครับ ครับข้างล่างครับ เอามีดินเหนียวนะครับ ยาดีๆนะครับนี่ครับผมไม่ได้นี่น้อยนิดเดียวนะครับ นะครับ สายเขาจะเปื่อยนะครับ เปื่อยมันจะเปื่อยหน่อยนึงครับ ยังร้อนอยู่นะครับ ยังไม่เย็นนะครับแต่ว่าไม่ต้องเอาน้ำมาใส่นะครับเดี๋ยวเขาเย็นเองนะครับ แกะดูสภาพนะครับ มันเชื่อมสนิทดีไหมนะครับ นี่จะคาไว้อย่างนี้เลย เดี๋ยวขอดูสายมันกันนะ ยังไม่เย็นเท่าไหร่นะ จับไม่ได้เดี๋ยวมือแหงนะครับ โอเคครับ อันนี้แผ่นพลาสติกยังเหลือนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาออกนะครับ มองไม่เห็นว่ะ น่าจะเชื่อมสนิทดีอยู่นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับตรงโคน โอเคนะครับ เห็นไหมครับ ว่า มันตื้นไปหน่อยปะ ตรงที่เราสายทองแดงเข้านะ ความจริงมันน่าจะขยับขึ้นมาสักตรงนี้นะครับ พูดถึง แต่ว่าพอเราเสียบเข้าไปแล้วมันแคบนะครับ ช่องว่างระหว่างรูของกระเปาะกระเบื้องนะครับ มันก็เลยอาจจะ แต่ว่ามันก็มีช่องว่างให้มันไหลลงอยู่นะครับ แต่ว่าก็ กินนิดเดียวนะครับ ตรงนี้ น้ำหลอมละลายมันไหลลง มันติดหัวเสาแค่นิดเดียวนะครับเพราะมันชนสายก่อน ตามจริงมันน่าจะเดี๋ยวดูนะครับถ้ามัน แต่มันก็แน่นดีหรอก ใช้ได้อยู่ หัวเสากับ ตัวเชื่อมมันนะครับ เดี๋ยวลองเคาะดูครับ โอเคถ้าไม่หลุดก็โอเคนะครับ ใช้ได้ผมตามจริงวัดค่าแล้วแหละ นี่ไม่เกิน 0.5 โอห์มนะครับค่ากาว ได้อยู่ 0.3 หน่อยๆนะครับผมวัดแล้วเรียบร้อย <coughs> ก็แน่นหนาดี ก็น่าจะได้อีก ก็เช็คปีละครั้งนะครับ เมื่อมีเวลามาดูนะครับ เดี๋ยวทีนี้ก็จะเดี๋ยวผมจะตอกก็จะเดี๋ยวก็จะ ตอกแท่งกาวไว้เดี๋ยวพลาสติกออกก่อนแล้วก็จะตอก แท่งกาวนี้มันก็ของ Kumwell นะครับ2 เมตร 40นะครับท่อนละเมตรยี่นะครับ2ท่อนติดต่อกันนะครับ ผมตอกลงไปแล้ว เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะมาก็เดี๋ยวเก็บอันนี้ก็เศษกระเบื้องมาขึ้นก็เดี๋ยวก็ปิดฝาครับ หลังจากเชื่อมกาวเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะ มาต่อเข้าวงจรนะครับ นี่เพิ่งถอดออกนะครับอันนี้ก็ เส้นนี้นะมาจาก ของการไฟฟ้านะครับสายเบอร์25นะครับ อันนี้ก็ จากเข้าบัตรบาร์กาวนะครับบัตรบาร์กาวนะครับ ขาวๆนี่ surge engine นะครับอันนี้ครับมี surge engine ครับฝั่งนี้เป็น อันนี้เป็นตู้ของชไนเดอร์นะครับ โฟกัสไหม โอเคอันนี้ main ธรรมดา ไม่กันดูดนะครับ อันนี้ก็ลูกสกิดธรรมดาครับ เขาต่อวงจรย่อยมาก็อันนี้เป็น main กันดูดนะครับ แบบ3 แอมป์นะครับตัวนี้เป็น surge นะครับพวกนี้ก็เป็นลูกธรรมดาหมดครับไม่ใช่กันดูดนะครับจะเป็นกันดูดแค่ตัวเดียวนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ แต่นี่เป็น main ธรรมดาครับไม่ใช่กันดูดนะครับ อันนี้ก็จะมาต่อคืนนะครับที่เราเชื่อม แท่งกาวไปแล้วเดี๋ยวผมจะออกไปปิด เดี๋ยวจะออกไปปิด เดี๋ยวจะออกไปปิด เดี๋ยวจะเอาไปปิดหลุมกาวนะครับ นี่ก็ เช็คไปแล้วรอบนึงนะครับก็ได้อยู่นะครับไม่เกิน 0.5 โอห์ม โอเคนี่ก็สมบูรณ์แล้วนะครับ ตามจริงก็มีกันดูดแต่ว่ามาตรฐานการไฟฟ้าก็ให้ต่อเพิ่มนะครับ นี่ไปกาวนี้มาจากการไฟฟ้า นี่เข้าลูกสะกิดนะครับ นะครับ นี่ เก็บเสร็จแล้วเรียบร้อย ผมก็จะปิดหลุมครับ แต่ว่า นี่ก่อนปิดนะครับ นี่คือผมก็จะ โค้งสายแบบนี้นะครับ น้ำมันก็จะเข้าไปแหละหน่อยนึง แต่ว่า มันจะไม่ย้อนขึ้นมาถึงโค้งข้างบนนะครับ นี่ครับ น้ำนะครับก็อาจจะมีสนิมเขียวบ้างอะไรบ้างครับ ก็คงจะได้อีกหลายปีอยู่ แล้วก็ต้องมาเช็คเรื่อยๆนะครับ นี่ครับผมก็จะงอลงข้างล่างครับ น้ำมันจะไม่ไหลขึ้นด้านบนนะครับ มันจะไหล ลงด้านล่างเสมอครับ นี่ก็เสร็จแล้ว นี่ อันนี้ทำเหล็ก มันจะมีเหล็ก จะมีหูตัวอยู่มากกว่ามัน ไม่รู้หายไหนหาไม่เจอครับ เอาเชือกนี่แหละมัดใส่ ถ้าเปิดไม่ได้ไงก็ ถ้าเชือกขาดก็เดี๋ยวค่อย เหล็กมาแล้วก็ งอดึงขึ้นนะครับอันนี้ปิดฝานะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ กาวที่บ้านทำเอง นี่ก็แน่นหนาดี ครับนี่ก็ยัดไว้อย่างเงี้ยครับ โอเค ก็ขอบคุณที่ ตามรับชมนะครับ เดี๋ยว ว่างๆก็จะ พยายามหาทำคลิปให้ดูเรื่อยๆ นี่ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ